เงิน 400,000 ซื้อบ่ฮอดแสน
ประหยัดตามกินตามอยากนั่นแหละ อดๆ อึดๆ หิวๆ อยู่เนาะ
กายหันเอาเงินไว้ 300,000 นะ
มันก็เด็กน้อยเด้
หึ
ติดก็ซ้ำบ่ติดแล้ว มันติดไปนัวเนาะ
อ้าว สรุปติดหรือบ่ติด
เดี๋ยวนี้หมดแล้ว บ่มี
ก็แม่น แต่ว่าช่วงหลังๆ อันบางลูกไผ่เอาเงินให้ติดเขาบ่
โดย
ติดจักแสน
บ่ใช่กี่ทีกันเด้อ
เสมอต้นเสมอปลายได้เด้
บอกในนี่ได้ แต่ว่าสู้ได้กินข้าวย้อนมันได้ แม่นอยู่ข้าวคนหน่อย แต่ว่ามันบ่ถึงสู้ก็บ่ได้กินอีกเลย
อ้าว
แหละ
เป็นจั่งใดความรู้สึกมื้อนั้นน่ะ ได้เงินลูกสะใภ้
ความรู้สึก ก็ดี
อิหยังก็อย่าแหละ คือเว้าหั้นแหละ ลูกชายลูกสะใภ้บ่ได้อยู่นำกัน ก็เจ้าฮักแพงเขา เขาก็ฮักแพงเจ้า โอ้
เห็นบ่ตอนนั้นพ่อแม่แยกกันเด้ พ่ออยู่เฮือนลุ่ม แม่อยู่เฮือนเทิง ไปเห็นพ่อแม่แยกกัน บ่ปากบ่ติงเหงาเด้ ลูกก็นะ
แล้วมื้อนี้คิดว่าแนวใดซะ อันความคิดของแม่นี่สิเอาลูกชายมาอยู่นำลูกบ่ หรือว่าแนวใด
ถามมันเบิ่งก่อนหั้นนะ บ่หยังดอก ถามมันสิอยู่บ่ไส บางเทื่อมันสิอยู่ท่าไผหั้นนะ
สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง FC ป้าดงเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็ลงมาพี่ละพี่น้องเอ้ย มาหาทางน้องส้มโอเนาะ น้องดอกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนบ่มื้อนี้ หรือว่าแนวใดเนาะ หรือว่ายังละเข้าฮ่ำเฮียนยังบ่เลิกบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ จั่งใดก็พุ้นละพี่น้องเอ้ย เข้าไปโอบไปลมเด้อ ไปหลิ้นนำน้องๆ เพิ่นคือเก่าคือเดิมหั้นแหละเนาะ ก็มื้อนั้นก็มามอบเงินให้ทางแม่ย่าเนาะ 400,000 เนาะ ทางเพิ่นว่าสิไปซื้อข้าวเองเนาะ ทีแรกทางสาวนวลว่าสิไปซื้อให้เพิ่นหั้นละพี่น้องเอ้ย ก็เลยมอบเงินให้เพิ่นเนาะ ที่เงินแม่เพิ่นโอนมาให้หั้นละ จั่งใดก็พุ้นละ ไปไถ่ไปถามเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นได้ซื้อข้าวซื้อน้ำได้บ่เนาะ ได้จักโลพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ไปลุ้นไปฟังนำกันเนาะ โดย มาหาน้องส้มโอพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ ผู้บ่ยังอะนะ สุไข่มดแดงบ่อะนะ
แม่น
โอ้โต มีตอนมีหยังแล้วบาดนี้ แดงจังล่างอยู่
พอได้ก็จริง
ซี้นหมู แดงห้อยอยู่เนาะ เอา สบายดี
โดย สบายดี
เป็นอะไรอยู่ผู้เดียว
เดียว
อยู่ผู้เดียวเดียวดาย ลูกหลานไปเฮียนบ่
เฮียนมาก็ปิ้ง ปิ้งตำถั่ว ไปบัดนี้จักไปยามใด
ไปซื้อ
โดย
ซี้นหมูซื้อมื้อใดล่ะ
ซื้อมื้อเช้านี่
อ้าว ถ่านยังบ่ได้ขายบ่
เอาเงินมากินก่อนแล้ว
โอ้
ส่งเขาแล้วมื้ออื่น
เอาเงินมากินก่อนเลย ยังก็จักสอบอันนี้นะ
ได้สี่สอบ
เออ
สอบที่ห้าตัวน้อยนั่นของอัน
สามสี่สอบพุ้นเนาะ สูงดีเหรอจังวะ
เนาะ
กู
ลมมาแฮงนี่แม่นไปเบิดกระแตะเฮานี่
เป็นได้คือว่าอันมาไปเอาเงินเพิ่นกินก่อน
เอาเงินมาซื้อกินแล้ว
ได้จักแสนก็
เงิน200,000ไป
โอ้ได้สวย
ไล่สอบ 50ให้เดี๋ยวมันสอบใหญ่
เออ
อืม
ได้ของหมู่45เดี๋ยวต่ำๆมันก็
สอบ50บ่เจ้าขาย
แม่น
โอ้
น่าดีแท้ว่ะ
ท่านนะสอบ50 พุ
นี่คืออยู่บ่ล่ะ
อืม
เป็นได้ชาเรื่องข้าวเรื่องน้ำ
ซื้ออยู่
ชื่อจักโล
ซื้อ10 โลก็ 200,000เนาะ
จักแล้วบ่ฮู้นำแหละ
โลเขาได้ซะ
เนาะ
โล10
โล10
เอา
10โลแสนหนึ่ง
ตัว แม่น
อ้าวมีโล10,000นี่
แม่นเขาเก่า
เอาตัวถือ
เอาตัวถูก
โอ้ยเขาเก่าคือว่าโล13พุ่นไหล
บ่
มันมาฮอดแล้วแสนหนึ่งมาฮอด10โล
บ่ฮอดเนาะ
โอ้ยคือประหยัดเงินแท้บัดนี้ เงิน400,000ซื้อมาฮอดแสน
ประหยัดตามกินตามอยากนั่นแหละอดๆอึดๆหิวๆอยู่เนาะ
กายหันเอาเงินไว้300,000นะ
มันก็เด็กน้อยเด้จ่ายค่าหันค่านี่
หรือว่าติดหนี้เขาต่างหากบ่
ติดก็ซ้ำบ่ติดแล้ว
ฮะ
ติดก็ซ้ำบ่ติดแล้วมันพริกเป็นนัวเนาะ
อ้าวสรุปติดหรือบ่ติด
เดี๋ยวนี้หมดแล้วบ่มีค่าแป้งนัว
ก็แม่นแต่ว่าช่วงหลังๆอันบางลูกไผ่เอาเงินให้ติดเขาบ่
โดย
ติดจักแสน
บ่แสนปลาย
โอ้ได้มาก็แวะนี่แวะหั่น
โดย
โอ้
แบ่งซ้ายแบ่งขวาว่าซั่นซะ คันเราบ่ให้เพิ่นเราก็ไปๆมาๆขายไปขายมามันก็รำคาญลำบาก บัดบ่มีไปเอาอีกหั้นนะสมมุติ
อืม เพิ่นก็ให้ติดในบ้านนี่วะ
ให้ติดอยู่ติดญ้อนหยังเราเรื่องเขาเจ้าลงขายนั้นขายนี้เด้
อืม
ลบเขา
ถือว่าเราซื้อข้าวมีแต่7-8โลนึง
เนี่ย10 โล
10 โลแสนหนึ่งเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นข่อยแฮ่งไปซื้ออันนั้นน่ะข้าวเก่าข่อยมาซื้อมาให้เจ้าน่ะ13,000ได้โลนึงค่ะ
อ๋อ
บ่มีโล10,000น่ะ
อืม
เออเจ้าซื้อมาฮอดอัน10โลมันจังหลักแสน ประมาณ8หรือ9บ่คูณหารเอาเบิ่งเฮ้ยโล 13,000 อ่ะ
ประมาณนั้นแหละ
ถือว่าได้มาก็ไปใช้หนี้บ่ได้ซื้อฮอดข้าวถึเพราะจังว่าโอ้ยแม่นวลเอาเงินมาให้เฮาเฮาสิไปซื้อเองว่ะส้มโอ
อืม
สงสัยเพิ่นคิดว่า
ซื้อเองแน่เทื่อก็เขาหั้นแหละไปซื้อ
มีงานมีหนี้บ่
ใช้หมู่แน่ ลูกหลานเราไปโรงเรียนแน่ หลายเด้องบสู้กินหมดเด้อว่างบซื้อนะ บอกซุเพิ่น
อืม
จะว่าเห็นเงินจะว่ากินซื้อกินบ่หมดจักเทื่อเทื่อขนมไข่ ขนมไข่ก็ผู้ละ5,000 5,000เลยเด้
เว้าง่ายๆก็บ่แม่นว่าสิกินแต่หลานใด
นั่นแล้ว
ซื้อมาน่ะให้มันครบหลาย
แม่นครบไดคันขนมแม่น
ถ้าว่า นมก็นมคนละกล่องแล้วใดสี่คนก็สี่กล่องได้สมุกเอ้ยเออ
นั่นแหละ <laughs> บ่แม่นว่าสิหักหลังสังเบียงนะเห็นว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ได้
อา บ่ได้แพ้ได้เพื่อนกันใดเพิ่นนี่ ย่าก็ต้องกิน อาวก็ต้องกิน <laughs> หลานก็ต้องกิน
ผู้นี้หันน้อยนักอาจจะได้กินน้ำหมู่
เออซื้อให้ครบหลาย เพิ่นนี่
คันกองเดียวก็ลางเทื่อก็คันสองกองเนาะแบ่งกันผู้นี้ก็มาบีบให้ผู้นี้ผู้นี้ก็มาบีบให้ผู้นี้กิน
อืม
อืม
<laughs> ได้น้อยได้หลายบ่จักเขาปันกัน
อืม
ความกินบ่แม่นว่าจะให้ขี้ถี่กันเด้อ
อืม
เสมอต้นเสมอปลายได้เดะ
บอกในนี้ได้ แต่ว่าสู้ได้กินข้าวย้อนมันได้แม่นอยู่ข้าวเพิ่นให้ แต่ว่ามันบ่ถึงสู้ก็บ่ได้กินอีกเลย
เอา
จังซี่แหละ
อืม
มีข้าวก็นึ่งบ่ได้อีก
บ่แล้วบ่เพิ่นบ่ได้นึ่งเด้ตื่นเช้ามาก็แก่ขี้ตาก็ไปโลด
อืม
บ่เคยได้ว่าสินึ่งนึ่งอยู่เฮาบอกลำเทื่อเลย นึ่ง บ่เกินมื้อหนึ่ง คันถ้วยบวงก็คันเฮาว่าเออสู้กินแล้วสู้สนุกเนาะ ให้กูล้างถ้วยเนาะมันก็มาล้าง คันเฮาบ่เว้าก็บ่เฮ็ด
อืม
โอ้ธรรมดาเด้เด็กน้อยสอนเอาบอกเอา แอบเอาหั้นแหละ เดี๋ยวเขาเรียนหนังสือหั้นแหละ
ก็ยังดีอยู่ยังดีกว่าลูกผู้อื่นอยู่
อืม
เออ
จะแวะบรรยายไปเนี่ย บรรยายไปกว่านี้
ฝึกไปหั้นแหล้วอีกอย่างเนาะเพิ่นก็ยังส่ำนี้เนาะฝึกสอนเอาไปเรื่อยๆหั้นแหละ
อืม เป็นจั่งใดความรู้สึกมื้อนั้นน่ะได้เงินลูกสะใภ้
ความรู้สึก
อืม
ก็ดีใจอยู่
เออดีใจอยู่
อืม
ก็จะเว้าให้มันนี่แหละ
เอ้า
ก็สิหายแฮงแล้วก็บ่หายแฮง
อืม
เคยเว้าให้มันเด้
เป็นจั่งใดบ่เว้าแล้วบ่ม่วน
บ่ม่วนแล้วเคยเว้า
หรือว่าแนวใดบ่เว้าแล้วบ่คักในใจ
เคยเว้าแล้วก็เคยเว้าแล้วก็เคยหายมันหั้นนะผ่านมาเทื่อมันกินนำเฮาเนาะ
อืม
เขาไปหาค้าหาขายต่างหากเขาได้ไปหาหน่อไม้หน่อตอกเด้มาก็ได้กินข้าวโลดบ่แม่นเขาจะมาเฮ็ดกินให้เฮากิน
อืม
สุกินแล้วสุล้างได้ ล้างบ่ลุ่มบ่รวยกูก็บ่เอาอีกน้ำสไลด์ล้างต้องล้างมันหลอนมันก็ล้าง
อืม
ลูกมันคือกันอย่าเฮ็ดบ่ลุ่มบ่รวยมึงบ่ต้องเฮ็ดคือแม่มึงเด้อ
อืม
จักหน่อยอันสไลด์สิมากัดใส่ตาย
อืม
บอกนั่นแหละ
หึโทรศัพท์ไผบัดนี้
พู้นแหละ
โอ้เสียงตู้เพิ่นพู้นเนาะ นั่นแหละนั่นแหละจั่งกลมเกลียวเกี่ยวกันไว้ลูกไผ่กับแม่ย่าน่ะ สิแหล้วบัดมีก็พอได้ยืนได้ชงกันฮักเพลงกันเฮ็ดได้ใด อิหยังก็อย่าแหละคือเว้าหั้นแหละลูกชายลูก สะใภ้บ่ได้อยู่นำกันก็เจ้าฮักแพงเขาเขาก็ฮักแพงเจ้า
ก็จะได้มาดอกจักแหละ
อืม บ่ให้มาดหมางกัน
มันคิดอะไรก็บ่ฮู้มันแหละก็ บัดอยู่ดีๆบ่อยากไปก็ไป
อืม
ก็บ่จักมันแหละ
เดี๋ยวเราโสดแต่ว่าอิสระเลย
เออถิ่มแล้วเนาะ
อ้าว <laughs> จะให้เรากลับมาเอาคือเก่าบ่ซะ
ก็บ่แน่ใจว่ามันสิกลับมาเอามันมีผู้ใหม่มีผู้มักแล้วก็สุดแล้วแต่ว่า
บ่ความคิดของเจ้านะผู้เป็นแม่นี่คิดว่า
ก็คิดว่ามันบ่กลับ
บ่
บ่ถ้าสมมุติว่าเราอยากกลับมาเอากับลูกชายเจ้าคือเก่าเจ้าก็สิยอมบ่
ก็แล้วแต่มันแล้วแต่เขา
ก็ได้
ก็
บ่ห้าม
คือกัน
เห็นดีเนาะ
ดีเห็นดี
อ่า
ลูกก็เห็นดีอีก
โอ
อืม
เห็นบ่ตอน้นั้นพ่อแม่แยกกันเด้
อืม
พ่ออยู่เฮือนลุ่มแม่อยู่เฮือนเทิง ไปเห็นพ่อแม่แยกกัน บ่ปากบ่ตีเหงาเลยลูกก็ได้
อืม
อืม
บัดนี้เห็นพ่อเห็นแม่มาพร้อมกันมาพ่อเมื่อแม่เมื่อหมดโอ้ยดีใจเด้อเนาะดีใจเพียง
อืม
พ่อแม่พร้อมหน้าพร้อมตากันมันว่า
อันนี้หมายถึงหลานผู้ใด
อืม
หลานผู้เดียวนี่แหละอยู่นำกันคู่มื้อนี่แหละเขาอีโอนี่
โอ
อื้
เขาก็เศร้าคือกันแหละ
ม
อ้าวเศร้าได้
เนาะ เด็กน้อย
ถามมันกว่า
อืม
ก็บ่ติเด้เนาะ
อุกใจเลยเนาะ
บัดพ่อแม่เมื่อแหละดีใจ
บ่แท้เราสิเริ่มสิสบายแล้วเด้อลูกเต้าใหญ่เบิดแล้วเนาะ
ดีใจจัง
โอ
ดีใจ้พ่อกับแม่อยู่นำกันมันว่า
อืม
ตอนนั้นบ่ดีใจมันว่าตอนเมื่อเยี่ยมเด้ตอนเมื่อเอามันตอนนั้นหั่นเด้
อืม
อืม
บ่ดีใจปานใดมันว่า
ก็เว้าง่ายๆแบบว่ามันขาดความอบอุ่นนะเนาะแบบว่าพ่อแม่ขาดกัน
โย่เขาก็ฮักคือกันได้ฮักพ่อเด้ส่วนหลายพ่อได้ไปนำพ่อได้หลายกว่า
อืม
อืม
พ่อเอาใจลูกกลัวหลาย
อืมแต่เรานั่นสิแบบว่าดุดันก็คือสอนหั้นแหละเนาะ
พ่อนะ
อืม
สอนให้แหละตัวใดมันบ่ดีก็ให้คือเจ้าสอนหลานหั้นแหละ
แม่น
อืม
เด็กน้อยมันบัดเกียมๆแล้วมันย้านๆได้ระแวงได้ย้าน็บ่ถูกต้อง
ก บ่ให้บ่เครียดเขาเอากันก็แล้วแต่เขา
อืม อืม
มันเห็นดีบ่หรือบ่เห็นดีก็แล้วแต่ของผัวเขาไปเฮ็ดผิดหยังได้อยู่หากินหาอยากเด้
อืม
มื้อนี้ก็ได้มันก็บ่ได้ไปสักเซพเนจรไปทางใด
โอ้บ่ได้เข้าหาน้อยหา
อืม
บ่
ใหญ่บ่
เคยได้หมอนี่
โอ้
อืม
บ่เคย
ถามอยู่บ่ลูกชายน่ะ
บ่เคยบ่เป็น
ไปอยู่บ่
เอายัน
บ่ไป
จัก
ว่าเนาะ
<laughs> บ่เป็นบ่ไป
<laughs> ยันว่าบ่เห็นเมียเลยเข้าหาน้อยหาใหญ่
บ่
งบยิบก็ว่าบ่แน่เด้เนาะผู้ชายเนาะของสิ่งนี้ขาดบ่ได้เดะ
<laughs> โอ้ แม่ก็อยู่พี่เว้า
บ่เฮ็ดได้หมอนี่
โอ้เสียใจลูกนะเนาะเว้าเดียวก็ได้
มีอยู่ คือตอนี่แหละอยู่มี
อ่า
อืม
ให้ก็กินบ่ให้ก็อย่า
แม่น
โอ้
คือตอนี่เนาะ
คือตอแหละแต่ขนาดอันพุนิดาตะกี้ก็ หายว่าบ่ให้แม่ว่าโอ้ยมึงยังบ่บอกกูได้ <laughs> มึงเป็นลูกกูได้วะ
ไผล่ะ
บอกน้อยแล้วพออีโอแล้วบ่ให้ตอแหละกับผู้นั้น
โอ
ผู้นั้น้ด่าผู้นั้นเว้า
อืม
ตอนนั้นเด้ มึงยังบ่บอกกูได้วะ มึงบ่เป็นพ่อกูแล้วกูเป็นแม่มึงได้วะมึงจะมาสอนกู
อื มบ่ให้ลูกชอนอีก
เห็นมีด ไม่เห็นตอนไปตอนนั้นคือการเล่นน้ำกินมึงมี
อื
ตกกูตกน้ำใส่มีดจ่อยหมอยอยู่อีกแล้วมันก็ได้
ม อยู่คิงนิ่ง
<laughs> อยู่กินนี่ ขึ้นเนาะ น้ำกินเม็ดหนึ่งก็บ่มี
อืม
<laughs> เงินก็ป้าไปให้อยู่ให้ซื้อน้ำเด้ออันนี้ซื้อกินเด้อ ป้าบ่ซื้อ
อืม
บ่ยังอะน่ะค่าขิงอันคือว่าเต็มมันเจห้องน้ำยามใดสิเอาไปขายบัด
ว่าจะ ว่าจะเอาไปมื้ออื่นนี่แหละไปสอบ
มันบ่บูดบ่เน่าบ่
บ่เอาไปไว้ซุมไว้นำบ่เป็นหยัง
อยู่ฮอดขวบ <chuckles> มาแต่มื้อนั้นก็ยังเห็นอยู่
อ๋อแต่มื้ออันนั้นพุ่นบ่อันนี้น่ะ
ก็
มื้อนั้นหมดแล้วมื้อนะฮะ
อันมื้ออันข่อยมาพ้อเจ้ากับอาวเพิ่นเฮ็ดหั้นใด
แม่น
เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
อันนี้อันใหม่
ไม่อีก
แม่นบ่คืออันเก่าแท้
มันสองงวดได้
บ่มาบางคือเฮามาวานซืนนี่บ่
เออ สิแม่นบ่จ๊ะ
เอออันเดียวหั้นแหล้วมาเบิ่งถงเถงกันชื่อทรงหมวดท่าว่างหยังก็อันเก่า
<laughs> ก็บ่หยังก็น่ะอย่านางบ่เทิงน่ะ
อย่านะ
อย่านางว่าสิอันสิพากเพิ่นอันน่ะพ่อเฮิม
เออ
เออ
อย่านางคา มันยังวะดอกแคแล้วมาแปด
อืม
ว่าสิมากลับมาบ่เห็นบัดแล้ว
เอาเรามาเราเจ้าเห็นเราอยู่ไส
เห็นอยู่หน้าบ้านแล้วเพิ่นมาเพิ่นว่าเด็กน้อยไปโรงเรียนบ่โดย อันนี้ไม่ตู้เช็ดหยังนี่จับเสื้อผ้าอยู่เลยสิหยิบกระสอบทานโอ้เฮ็ดทานบ่
อืม
เด็กน้อยประมาณจักโมงมา 4-5 โมงแล้ว
โอ้เพิ่นมาถ่ายเจ้าอยู่มาถามบ่โอ้มาถามซื่อๆอาๆ
บ่ได้ถ่ายแล้ว เพิ่นว่าตอนแรกสิกลับมานะ เพิ่นเลยก็ถามน่ะยายหละ ยายหละอยู่บ่นะ
ๆขี่รถใหญ่มาบ่
บ่ขี่รถจักร
โอ
อื้ ม
แล้วบ่ได้หลานบ่ได้อยู่เด้อว่าผิดกันกับผัวเพิ่นอยู่ในเมืองพุ่นนำลูกผัวลูกเมียก็บ่ฮู้
เออแล้วผิดกับผัวเราแต่เราบ่ได้ปะผัว
แม่นผัวอะไรนี้ ผัวอะไรนี้
เอาแล้ว
เอา ทางว่าอีกแล้วบัด
<laughs>
แต่เฮือนงามบัดผัวได้หนี
ไผใส่อยู่เรือนหลังนี้บัด
ก็นั่นล่ะเองแล้วมาอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
เออ
แล้วปุ๊บมาจักมื้อเลยซะ
โอ้ยหลายมื้อแล้ว
อื
โอ้ตะกี้ไปเผาถ่านอยู่พุ่น
ม
แม่น
บัดนี้ผัวไล่หนี
ผัวอะไรนี้บ่มี
ใครอยู่คิดว่าผัวไล่หนีจากเรือนนี่นะ
นั่นแหละ <laughs>
ผัวได้หนีก็ย่าแล้วเนาะก็มาอยู่เฮือนใหม่พี่แห
เออ
แม่นอยู่เฮือนใหม่ไปแล้ว
ล้วเฮือนหลังไผหลังมันนี่แหละ
อืม
เพิ่นนั่นก็สนับสนุนอยู่ได้หมู่คู่ก็ได้บ้านเมืองหมู่ก็ได้แถวทีมงานเดียวกันน่ะ
อืม
ก็บ่ได้ปะได้ถิ่มเรา
พอเห็นแต่เพิ่นมาขอคำเป็นเพื่อนนั่นนี่แหละก็ได้รับเอา
บ่เอ อ
อ่า
บางเทื่อเนาะไปอยู่ในหันก็จอดก็จอดเทื่อเพิ่นบ่ไปย้อนผัวก็มี เทื่อมาอยู่ในนี่ตนเองบางเทื่อเพิ่นดึงอีกก็มี
อืม
นอนว่าในนี้
อืม
บัดนี้เสายังเสาเฮือนได้ผัวสิมากลเอาเสาเฮือนตกนี่เอาไปโลด
อ๋
เนาะตะ
ผู้ใดก็บอกว่าเอาไปโลด
อ อืม
คักบัดนี้
คันมั่งเอาเสาเฮือนไปเลยตอนหน้าไปจะเลยสิเฮ็ดได้คันว่า
อืม
สิตัดสินใจในใดก็ตัด คันว่านี่แหละไผก็ว่าคือกัน
อืม อืม
เสาเฮือนเสาน้อยๆเสาแข็งเลยจะมาเอาไว้ สังกะสียังบ่มีสิทธิ์ดอก เขาแนวของผู้ใหญ่ซื้อให้หมด
อืม
มีแต่เสานะของเพิ่น
โอ้สาวเพิ่นก็อยากได้เนาะก็เอามาเอาเท่านั้นแล้ว
เสาเพิ่นก็อยากได้ นั่นแหละ
ให้เราไปเฮ็ดอะไรค่ะอืมมันจะบ่ยุ่งยากกัน
เราไป เราเอาเมื่อ ถ้วยบ่วงก็เขาหน่อยไปเก็บให้โกะนี่เมื่อนึงไปเพิ่นเมื่อมาเขา แล้วก็ถ้วย สองใบจานสองใบกระบวงสี่ก้าน ก็ถ้วย
ใครไปเก็บนะ
อะไรเขาหน่อยแล้วให้เพิ่นไปใส่ผัวเพิ่นเอาเมื่อหมด้ถ้วยบ่วง
โอ จะเก็บให้บ่
โดย
อืม
เพิ่นบ่มีก็คือโตบ่มีปันหมู่มีน้อยก็ปันกันหั้นนะ
อืม
อืม
รอดก็เคยถือก็ตามลำบากก็ตามลำบากทุกข์ดอกบ่ได้ก็ตามลำบากปาลูกปาผัวดอก
อืม
อืม
บ่เคยปะเนาะ
โดย
มีแต่ไปบ่กลับมาซื่อๆ
โดย
อืม
อ่า
แล้วเพิ่นถามมาแต่กี้เนาะหมู่คู่แล้วถามผู้บ่จักผัวไปไสว่า ไปอยู่วัดอ้าวมีบวชบ่ <laughs> โดย <laughs> แล้วผู้นี้ตอบอยู่ว่าไปขายทานเออเขาเจ้าจังคือสวด
ไปขายทานก็ขายทานเฮาคิดว่าขายทานขับมาก็สิมาก็ว่าเท่านั้นได้เฮานี่
เออ
ไปเว้าแบบนั้นเนาะ
ไปบวชนะ
ไปเฮียนบ่กลับมาเลยว่าสิก็บ่ว่าเนาะคิดสิชอดเมื่ออยู่แบบนั้น
ไปฆ่าทานแบบผู้เขาเข้าใจหั้นนะ
โอ้ ว่าเฮานั่นเป็นทานบ่
อืม
เป็นทานเด้
อืม
ว่าไปเลยเนาะ อืม
จะได้เนาะคู่ชีวิตมันก็บ่แน่บ่นอน เอาก็แล้วก็มีลูกมีเต้าก็เป็นไปเออ
มันเรื่องธรรมดา การคู่ชีวิตนี่จะเกิดทุกคนปัญหาว่าสิเจอใหญ่เจอน้อยเจอหลายเจอแบบใดหั้นแหละเจอกัน
อืม
แล้วขาน้อยก็คิดอยู่น้ำมันก็มันคิดแนวใดมันจะอยากไปหั้นนะ
ทุกคน
เออนะทางผู้ลูกสาวก็ได้ คันว่าเพิ่นอยากซอย สิปกปวงลวงไปหยังไกลเด้อไกลไปหน้าก็ซอยเพิ่นเบิ่งคันว่าจังให้เพิ่นซอยเพิ่นเบิ่งหั้นนะ เออเขาก็ว่าอยู่ได้ย่าเอ้ยว่าเขาบ่
หมายถึงไผหมายถึงลูกไผ่บ่เนี่ย
แม่นหมายถึงลูกไผ่
วะ เราก็บ่แน่บ่นอนเนาะ
อืม
ก็ต้องบืนสู่ไปหน้าคนแหน่เราก็ได้
ไปคล้องนำเงินนำถุงเพิ่นก็บ่ได้แหล้วเนาะ
บืนสู้ สิสู้ไปฮอดไสเราบ่เคยว่าซั่นซะบ่เค
อืม
อืม
ยไปก็ตามลำบากว่าซั่นซะ แต่ลูกเกิดใหญ่มา บ่เคยไปว่าเออ ทุกข์ก็ตามลำบากบ่หรือสนุกบ่
ฮะบัดนี้ก็สิถามเรื่องเนาะหลายคนหลายคนก็อาจสิข้องใจ มื้อก่อนหั้นเนาะมื้อซืนนั่นบ่สมุ มื้อซืนนั่นเนาะ
มาตึงนะ
บ่ตึงบ่ <laughs> ก็มาหาน้องสิโบหั้นใดเออแล้วบัดนี้ว่าถามเพิ่นว่าสิคุยกับแม่บ่เพิ่นน่ะว่าบ่ ถอยหน้าถอยหลังอยู่บ่คุยบ่เว้า
ไป
อ้าวคือมาแปลกแท้สมโอ
ชมโอ
แล้วบัดนี้ FC ว่าบ่แม่นแม่ย่าบ่ให้เว้าให้คุยบ่เพิ่นว่า
มันว่าจังซี้เนาะมันว่าน้องขะน้อยมันว่าลำบากมันว่า
อ่า ลำบากแบบไรบัด
ลำบากแบบว่าเออแม่โทรมาหลายเว้ากับแม่หลายแหละมันลำบากแบบว่าเฮามันย้านอึดหิวซั่นซะ ย้านบ่มีผู้ใหญ่ซอยแม่ปั่นป่วนหลายหั้นนะ มันคิดแนวนั้น
เอ้า
เออ บัดนี้เจอขะน้อยแล้วเว้าเนาะมันคือเว้าหลายแต่ซะมันคือ <laughs> ขะน้อยผู้เว้าโพเด้
แต่ว่าแม่ย่าบ่ได้ห่วงได้ห้ามลูกหลานติ
บ่ได้ห้าม
บ่ห้ามก็อย่าแม่กับลูกเขาคุยกันก็คุยไป
แต่ว่าเออในนั้นในนี้อย่าบอกลูกสอนลูกแนวบ่ดีหั้นนะ คืออยู่นำขะน้อยขะน้อยก็สอนดีนะบ่ให้สอนว่าเออแนวบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้นะ
แล้วก็บ่นั่นน่ะว่าเราก็บ่คิดชั่วสอนลูกปานนั้นติ
นั่นวะ
เว้า
มันคันชั่ว
เบิ่งหน้าตามที่เราสังเกตลมกับลูกเลาก็โอเคอยู่เดะล่ะ อิหยังก็ย้านแต่ลูกบ่ได้ดีเนาะ
ตามที่เฮาอันรู้เนาะ
อืม
แต่แรกแต่ก่อนก่อนหน้านี้เฮาก็บ่รู้นำเจ้า
แม่น
แต่ปัจจุบันเท่าที่เฮาสังเกตแล้วเว้านำลูกนี่ก็คือโอเคอยู่หั้นนะ
อืม
หรือว่าเราเพิ่งปรั
จังว่าก็ยังบ่ฮู้ตัวนี้
บได้หรือคิดได้บ่
ปรับได้ก็ดี เลิกได้ก็ดี
อืม อืม
เขาบ่ได้ว่าหยังแนวใดลูกเฮาแนวใดเฮาสิตุ้มลูกตุ้มเต้าของเฮาหั้นนะแต่ก็ผัวก็ไปบ่ได้ไปทางผิดชนิดของหยังหั้นนะ
อืม
มันก็บ่แม่นว่าสิเว้าขวัญมันเนาะมันก็แลหลายประสบการณ์เนาะมันออกมาแต่หันเนาะมันก็อยู่กับลูกรอคอยบ่เมียบ่หรือรอคอยหากินสู่กับลูกหั้นนะก็ยังบ่ฮู้ตัวน่ะแต่ว่าเป็นหยังจังอยู่เพราะหยังเพราะว่าเฮือนตัวเองแน่กับลูกตัวเองแน่อยู่หั่นแต่ว่าสิว่าห่วงบ่จะได้ดินได้ดอนบ่ได้ดอกบ่แม่นของเฮา
อืม อืม แม่นมูลของผัวเนาะแต่เราบ่เอาเนาะสมุกเราเว้ามื้อนั้นเนาะพาอันแม่น้องสมโอเราบ่เอาเรายกให้อันนี้พ่อสมโออยู่กับลูก
แม่น บ่ แต่ว่าเขาน้อยก็จะถามเพิ่นอยู่ถามเฒ่าน้อยแหล้วมันสิอยู่ไปฮอดไส
อืม
นะ
แต่มื้อนี้คิดว่าแนวใดซะอันความคิดของแม่นี่สิเอาลูกชายมาอยู่นำลูกบ่หรือว่าแนวใด
อยากถามมันเบิ่งก่อนหั้นนะบ่แม่นหยังดอกถามมันสิอยู่ไปฮอดไสบางเทื่อมันสิอยู่ท่าไผนะแต่ว่ามันอยู่เรือนมันเอง มันตอบกับเมีย
อยู่เรือนเองก็คือเก่าหั้นแหละเนาะอยู่ดินดอนเรือนเมียเรือนลูกเรือนเมีย
นั่นแหละ อันบัดนี้ผัวเลยตั้งใจซะเด้เมียสิโยนเอา50,000ค่าเฮือนน่ะค่าภายครึ่งหนึ่งว่าซั่นซะครึ่งหนึ่งน่ะให้ลูกแต่ว่าภายผัวเมียนี่บ่มีผัวเมียแต่ว่าเพิ่นว่าสิโยนเอาหั้นนะ
โอ
อ้ยากได้เงินค่ายุนเดี๋ยวนี้อยากได้ยุนอยากเพิ่นว่าสิโยนเอานี่คำบ่เว้าซะมันก็บ่โอเคดอกตอนนั้นเพิ่นเอาผัวเด้ผัวเพิ่นว่าสิโยนเอา
อืม
เดี๋ยวบัดนี้เอาความเว้าตัวนั้นมาคิดไว้เลยบัดนี้
แม่น แม่น
เอามันก็บ่ได้เด้เราผัวเราก็ปะแล้วมา
อืม
เออผัวใหม่ก็ปะแล้วมาเอาเจ้าคือเก่า
ก็แล้วแต่นี่เขามาเอามันคือเก่าก็แล้ว
ถือว่าจบ อืมจบแล้ว
ก็แล้วแต่มัน ก็บ่ได้ว่าหยัง
อืม
โอ้ยมึงอย่าเอาได้สั่นสิมันจังซั่นจังซี่บ่มึงนั่นนี่บ่ก็ห้ามเขาบ่ได้
อืมห้ามบ่ได้ตัวนี้เออเฮาผู้เป็นแม่ก็ห้ามบ่ได้มันขึ้นอยู่กับจิตใจไผมัน
ห้ามบ่ได้ แม่น แม่น
ลูกเจ้าฮักเจ้ามักเจ้าก็ฮักมักนำเขาหั้นแหละเฮ็ดได้ซะ
แต่ว่า เฮาเขาเอากันเนาะเฮาก็สิได้กินของเขาบ่ก็บ่ได้กินก็น้อยนักเขาให้แสนหนึ่งคันเขามา
อืม อืม
อืม
สู้บ่มีเงินสู้ให้กูเฮ็ดหยังเขาน้อยก็ว่าสิแหละเอาให้เจ้าซื้อให้ลูกผู้ละเท่าใดบ่10,000บ่หรือเท่าใดล่ะให้ลูกนะให้แม่นี่แสนหนึ่งมาชุดก่อนหั้นให้200,000หมอน้อย
อืม
และขอโทรศัพท์นำแม่โทรศัพท์อันหน้าจออันมันแตกเด้หน้าแว่นแตกขอซะเฮาสิไปแปลงเอาว่าซั่น
อืม อืม
ก็ของหมอนั่นแหละอยู่นั่นเอาซะวะ ก็ตัดสินใจให้เพิ่นเพิ่นแปลงบ่จังได๋ก็บ่ฮู้
ถือว่าข้าวน้ำเพิ่นก็ซื้อแล้วแต่ว่าบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ลงมาไทยมาถามเพิ่น
แต่ว่าเฮ็ดเวียกนี่เนาะเฮ็ดเวียกนี่เฮ็ดกับพ่อเดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม
อืม
เดินหญ้าเด้
โดย
บ่อนน่ะหยังไดโนเสาร์นั่นเด้
โดย
ในวงเวียนนั่นแหละ
ดีแล้ว
โดย
พอเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำพอได้นั่นนะ
มันก็พ่อก็ปัด ใส่หมวกอีเถิงเด้หมวกใบอีเถิงน่ะ
อืม
ลูกก็จะแก็บจะแก็บจะแก็บโอ้ยห้องโมโมก็สะง้อยมันบ่ตอบ
อืม <laughs>
ขี่รถทะลองเด้เขาบ่ได้ยินเขาอยู่ส่งเด้สิ
อืม
อืม
พากันหยังจังซี่ แม่นบ่ก็เป็นหยังสิบ่แม่นแกนบักโมคักๆว่ามันบ่ได้อันใส่หมวก
งองู อืม
อืม
เห็นบ่อีโอก็ยังบอกดีแล้วมันเฮ็ดกับพ่อดีแล้ว
ก็ใหญ่เบิดแล้วเนาะลูกเรานะก็ได้
อืมก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
อืมเป็น
แม่น
นั่นก็ได้
บ่าว
แต่ว่ามันติดอยู่หญ้าแต่ว่ามันแบบใดมันก็บ่ฮู้
ถ้าเว้าง่ายๆเนาะถ้าว่าพ่อเป็นหลักแม่เป็นหลักเนาะอยู่นำกันหาเงินหาคำเลี้ยงลูกก็พร้อมเพรียงเฮียงหน้าคือว่าแหละ
แม่น โดย
มันก็ได้ย้อนสอนทานได้ลูกก็เนาะ
เริ่มสบาย
แม่น
อืมโอ้
แล้วส่ำนี้
แต่
ลูกก็
ใหญ่เบิดแหละ
กี้เนาะ
ใหญ่เบิดแล้ว
ส้มโอก็เริ่มใหญ่
บ่ได้มีผู้บอกผู้สอนเด้บัดนี้บ่มีผู้ฝึก
อืม
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ มันก็บ่ฮู้เฮ็ดมีแต่ปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆลูกจะ
อืม
อันนี้แบบว่าครอบครัวลูกใหญ่แล้วบัดเฮาบ่แตกแยกกันมันไปคนละพังละพาจักแนวใด
แม่นอันนี้ก็ขาน้อยหายได้จังเก็บลูกไปนำน่ะ
อืม
อืม
ลูกมึงใหญ่แล้ว มึงสิเป็นข่อยหายลูกมึงกินอยู่หั่นบ่ขาน้อยก็ว่าสิแหละ
อืมแต่ได้เฮ็ดได้ก็แอบพึกเอา
อืม
แม่น
เนาะ ผู้เป็นพ่อก็
มาเฮ็ดนำพ่อนำหยังนี่แหละ
ถ้าป้าให้ลูกนั่งเลยก็นั่งเลยได้บัดนี้
ไปอยู่ แม่น
ค้านเลยได้บัด
อืม
ขาดแล้วมันมีแต่เพาะ
บ่รู้เวียกลูกงาน
จะได้เงินก็เพาะแหละ
อืม
แม่อยู่ก็แม่
อืม
สั่นได้
อืม บอกให้เราฝึกสอนเอา มื้อสิใหญ่เป็นบ่าวเป็นแพ้วเนาะมีครอบมีครัวอนาคต
เรื่องหักลูกแพงลูกนี่ มันหักลูกกลัวโมที่สุด
อืม
บักน้อยไปไสมันก็ไปนำขี่รถตรันตรันตรันแหละลงหาก็ไปหาแม่แล้วบัดนี้
อืม โอ้นั่นก็เนาะสองผัวเมียเพิ่นนี่
เอาไปตาม นั่นแหละ
มาคดมาเคลียร์คนกุ้มๆบาดนี่ฮะตะขี้พุ่นใน
ช่างปัญหาอยากพังยังมันเอิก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  มัน
อืม
ใช่ไก่ผู้นี่บ่
แม่นเฮาจะพังยังบ่ได้พังมันก็จะเอิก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 ก่อนนะ
โอ้
<laughs> พยายามมันเพิ่นประกาศยังอะนะ
เออ
อืม
เอาเนาะลงมาก็บ่เห็นน้องสมโอเพิ่นซ้ำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อแต่แม่ย่าโอ้ลมดินกันไปเนาะ
โดย ไปไวแล้ว ไปไว
เอา
กินข้าวแล้วก็ไป
จังใดกลับป้าเด้อบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงเออ
โดยโดยโดย โดย โดยสบายด
สบายดี
โดยสีบายดี เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเบะเบียนมาไทยมาถามทางแม่ย่าเนาะมาดินเนาะสมโอคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย อาจังใดบ่ผิดบ่ถือผิดภาพกันใดขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ป้าดงเด้อเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยคำใดที่มันบ่เหมาะสมและก็ บ่งามเนาะ จังใดมื้อนี้ลงมากับบ่พ่อน้องเพิ่นเพิ่นเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ยทัศนก็โอ้ลมกับแม่ย่า คือเก่าคือเดิมเนาะจังใดคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี